ทุกคนลองจินตนาการภาพนี้นะคะ ผู้หญิงไทยตัวเล็กๆ คนหนึ่งต้องยืนหยัดเพียงลำพังกลางดงสัตว์ประหลาดแห่งวงการฮิปฮอปเกาหลีใต้ที่พร้อมจะขย้ำเธอทุกเมื่อ นี่ไม่ใช่พล็อตซีรีส์ค่ะ แต่มันคือเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้นในรายการ Show Me the Money ซีซั่น12 สื่อต่างประเทศหลายสำนักถึงกับตั้งฉายาให้แมตช์นี้ว่า เป็นการปะทะกันระหว่างผู้ล่าระดับโลกกับเจ้าถิ่นสุดโหด เราจะพาไปเจาะลึกถึงอุปสรรคชิ้นโตที่ MILLI ต้องเจอ สื่อนอกวิเคราะห์ว่าจุดอ่อนสำคัญที่อาจทำให้คนดูทางบ้านหลุดโฟกัส คือความซับซ้อนของเทคนิคการแรปและชื่อศิลปินเกาหลีที่จำยาก ดังนั้นสื่อต่างชาติจึงเปรียบเทียบคู่แข่งของ MILLI ให้เห็นภาพง่ายๆ เป็นเหมือนบอสใหญ่ 3 ด่านที่ MILLI ต้องโค่นให้ลง บอสตัวแรกคือ Kim Ha-on
행복이란 건 밤에 편히 쉴 수 있는 거. 어디서 와서 어디로 난 떠난 적이 없어. 내 하나로 아울러주는 그단 말보단 행동이 더 말이 되네. 열심히 살아.
แชมป์ high school ที่สื่อนอกยกให้เป็นเหมือนเครื่องจักรสังหารแห่งวงการแรป เขาเป๊ะทุกกระเบียดนิ้วไม่มีคำว่าพลาดหรือตื่นเวที การเจอกันของ MILLI กับ Kim Ha-on จึงเหมือนศิลปะสากลปะทะกับหุ่นยนต์ที่ถูกตั้งโปรแกรมมาเพื่อชนะ ด่านที่ 2 คือ Trevi สื่อตะวันตกเรียกเขาว่าอสูรกายจอมพลัง
Everything I touch turn gold. That's a magical. 네가 낀 거나 봐도 나의 적들의 비명을 play on the radio.
หมอนี่ไม่มีความเป๊ะแบบเครื่องจักร แต่ใช้สัญชาตญาณดิบเถื่อนล้วนๆ พลังงานบนเวทีของเขาพร้อมจะกลบรัศมีทุกคนที่ยืนอยู่ข้างๆ และด่านสุดท้ายคือ Raf Sandou
바꾸지 default I ain't got break 뜨거워 like sauna in December 물이 필요해 yeah.
เจ้าพ่อใต้ดินที่เป็นตัวแทนของความเป็นฮิปฮอปเกาหลีแบบ100%ซึ่งนี่แหละคือกำแพงที่หนาที่สุดที่ MILLI ต้องปีนข้ามไปให้ได้ ทีนี้มาพูดถึงจุดที่ดุเดือดที่สุดที่สื่อต่างชาติจับตามอง นั่นคือเรื่องของดราม่าและความขัดแย้งทางวัฒนธรรม ในเว็บบอร์ดอินเตอร์ มีการถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนถึงจุดอ่อนของ MILLI นั่นก็คือความพยายามในการใช้ 3 ภาษาผสมกัน แฟนคลับสายฮาร์ดคอร์ชาวเกาหลีบางกลุ่มมองว่ามันดูพยายามเกินไป และออกเสียงภาษาเกาหลีไม่ชัดเท่าเจ้าถิ่น สื่อตะวันตกมองว่านี่ไม่ใช่แค่การวิจารณ์เรื่อง skill แต่เป็นบททดสอบจิตใจที่โหดเหี้ยมที่สุดสำหรับศิลปินระดับ global icon ที่ต้องยอมลดอีโก้ลงมาเป็นผู้เข้าแข่งขันธรรมดา MILLI ต้องรับมือกับความกดดันมหาศาลที่ถูกจับจ้องทุกฝีก้าว แต่จุดแข็งที่ทำให้สื่อต่างชาติต้องซูฮก และทำให้ MILLI โดดเด่นกว่าใคร คือ sense ของการเอาตัวรอด และภาวะผู้นำ ลองนึกภาพตามนะคะ ในรอบทำเพลงกลุ่มที่เวลาจำกัดสุดๆ ในขณะที่ทีมของแชมป์เก่าอย่าง Kim Ha-on ที่มีแต่คนเก่งๆ กลับพังไม่เป็นท่าเพราะอีโก้ชนกัน แต่ MILLI กลับใช้ประสบการณ์จากการขึ้นเวทีระดับโลก มาบริหารจัดการลูกทีมที่ต่างชาติต่างภาษา ให้กลายเป็นหนึ่งเดียว จนคว้าชัยชนะมาได้ สื่อนอกชี้ให้เห็นเลยว่า นี่คือสิ่งที่แรปเปอร์เกาหลีหลายคนไม่มี นั่นคือความเป็นมืออาชีพในการทำงานเป็นทีม แต่สงครามยังไม่จบแค่นั้นค่ะ สื่อต่างชาติยังเตือนให้จับตาดูรายการคู่ขนานที่ชื่อยักษ์ชา ซึ่งเป็นเหมือนขุมนรกที่รวบรวมเอาพวกตัวตึงที่ตกรอบไปแล้ว ให้มาสู้กันเพื่อหาทางกลับคืนสู่เวทีหลัก ลองคิดดูสิคะ ว่าถ้าสัตว์ประหลาดพวกนี้ฟื้นคืนชีพกลับมาในรอบลึกๆได้ เกมจะพลิกและบีบคั้นหัวใจขนาดไหน บทสรุปที่สื่อตะวันตกให้ความสนใจ ไม่ได้อยู่ที่ว่า MILLI จะได้แชมป์หรือไม่ แต่มันอยู่ที่ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ได้เปลี่ยนกฎเกณฑ์ของวงการเพลงไปแล้ว MILLI กำลังพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ศิลปินจากไทยก็สามารถเขย่าบัลลังก์ฮิปฮอปที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียได้ สู้กับคำวิจารณ์ด้วยผลงาน และสู้กับเจ้าถิ่นด้วยความเป็นสากล แล้วเพื่อนๆทุกคนล่ะคะ คิดว่า MILLI จะสามารถงัดไม้เด็ดอะไรมาล้มบอสใหญ่เหล่านี้ แล้วทะลุไปถึงรอบชิงได้หรือไม่ ลองคอมเมนต์บอกความคิดเห็นกันมาได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบเนื้อหาที่สรุปมุมมองจากต่างชาติแบบลึกซึ้งและเห็นภาพชัดเจนแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ และกดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปมันๆแบบนี้ออกมาอีกนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ